สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามาลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีจินาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการแต่งกายของชาวมลายูนะคะชุดประจำชาติของชาวมลายูนั่นก็คือชุดกุรงปัจจุบันชาวมาเลเซียทั้งหญิงและชายก็ยังนิยมใส่ชุดกุรงนะคะหรือถ้าเป็นชุดของผู้ชายเนี่ยก็เรียกกันว่าชุดบาจูตะลุบลางอนะคะแต่ชุดกุรงของหญิงและชายก็มีความแตกต่างกันที่กระเป๋านะคะชุดกุรงของชายคือมีสามกระเป๋าส่วนของผู้หญิงเนี่ยมีแค่กระเป๋าเดียวนะคะลักษณะเด่นของชุดดังกล่าวไม่ว่าของหญิงหรือผู้ชายเนี่ยมักจะตัดเย็บด้วยผ้าผืนเดียวกันค่ะ
ค่ะคำว่าความแตกต่างนะคะในภาษามลายูก็คือ perbezaan perbezaan ค่ะ Perbezaan baju kurung lelaki dan perempuan adalah jumlah kocek. Perbezaan baju kurung lelaki dan perempuan adalah jumlah kocek. แปลว่าความแตกต่างชุดกุรงของชายและหญิงคือจำนวนกระเป๋าค่ะ
Perbezaan baju kurung lelaki dan perempuan adalah jumlah kocek. แปลว่าความแตกต่างของชุดกุรงของชายและหญิงก็คือจำนวนกระเป๋าค่ะ
ค่ะ perbezaan perbezaan มาจากคำว่า beza beza แปลว่าแตกต่างหรือเปรียบเทียบนะคะ perbezaan แปลว่าความแตกต่างนะคะ jumlah jumlah แปลว่าจำนวนแล้วก็สุดท้ายก็คือ kocek kocek แปลว่ากระเป๋าค่ะ
คุณผู้ฟังคะเราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการแต่งกายของชาวมลายูในประเทศมาเลเซียกันนะคะสำหรับผู้หญิงนอกจากจะนิยมใส่ชุดกุรงแล้วก็ยังนิยมใส่ชุดเกบายานะคะชุดเกบายามีทั้งที่เป็นแบบยาวและสั้นตามประเพณีแล้วชุดนี้จะต้องยาวจนถึงข้อเท้าและนิยมสวมใส่ในงานที่เป็นทางการและชุดเกบายานี้ก็นิยมใช้ในรัฐเปรักและสลางโงค่ะ
ค่ะ Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor. Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor. แปลว่าชุดเกบายายาวเป็นที่รู้จักที่รัฐเปรักและสลางเงอค่ะ
Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor แปลว่าชุดเกบายายาว เป็นที่รู้จักที่รัฐเปรักและสลางโงค่ะ
Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor. Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor. แปลว่าชุดกบายายาวนั้นเป็นที่รู้จักที่รัฐเปรักและเซลางอค่ะ
Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor แปลว่าชุดเกบายายาว เป็นที่รู้จักกันที่รัฐเปรักและสลางโงค่ะ
สำหรับคำศัพท์ที่น่าสนใจเนี่ยจากประโยคนี้นะคะก็คือ terkenal terkenal แปลว่าเป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงค่ะคำนี้นั้นมาจากคำว่า kenal kenal แปลว่ารู้จักค่ะ
Terkenal แปลว่าเป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงค่ะ
Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor. Baju kebaya panjang terkenal di negeri Perak dan Selangor. แปลว่าชุดกบายายาวเป็นที่รู้จักที่รัฐเปรักและเซลางอค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้น สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.